ครับมันนะครับพี่น้องตัวแรกแหกมันครับ บางทีพี่น้องอู้เลี้ยง
อู้ เสียงงามดีครับ
เลี้ยงงามครับ
พี่น้องเอ้ยเสียงงามดีครับ
ผงปรุงรสใส่ครับ
พอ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 
ใส่หลายแซ่บหลาย บักพริกลงอีกพี่น้อง พริกผงครับ
ขัวเดท่งหรอบ่
สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนนะครับเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ติดตามผมเปิ่นคนบ้านเฮาครับพี่น้องเอาละครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็หาอยู่หากินคือครับมื้อนี้หาตึกแหตึกป่านะครับเนาะอยู่ สายหน้าท่ามครับมื้อนี้สายหน้าน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ มาหาตึกปูตึกป่าคือเอาครับมื้อนี้ก็มานํกันหลายคนครับพี่น้อง มา สี่หาคนครับมื้อนี้มาตึกแหเอาเงาะครับมื้อนี้ เงาะ อยู่ในหนองครับแต่ว่ามื้อนี้ เหือใหม่อาจจะลายนะครับมื้อนี้สิทางเอาแล้วครับมื้อนี้ แต่ว่าเฮาสิกักด่างน้ำพุ่นครับเพราะว่าหนองมันต่อกันพี่น้องสิกักไว้ฟังน้ำพุ่น เดี๋ยวแต่สวนน้ำพี่ครับเดี๋ยวแต่ฟังน้ำพี่ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาหาตึกแหตึกป่าน้ำกันครับมื้อนี้ ส่วนพ่อพี่น้องมาหาตึกแหตึกป่าก็ครับ อยู่ สายหน้าท่ามครับมื้อนี้ หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อืม หาวิถีชีวิต คนบ้านเฮาครับการหาอยู่หากิน อืมน้ำห้วยน้ำหวงน้ำหนองครับพี่น้องมื้อนี้ มาลุ้นมาชมกันเนาะครับนะว่าสิมีปลา ใส่ใหญ่บ่หรือว่า สิมีปลาใส่ได้แน่เนาะครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งมาชมกันครับครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะเบิ่งรอบๆน้องครับพี่น้องน้องติดต่อกันทางใน นี่ครับพี่น้องเงาะที่เพิ่นตัดลงไว้ เฮากักด่างแล้วเฮาก็จะเอาเงาะขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวยางไปว่าทางในครับพี่น้อง มันน้องกว้างกว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้แต่ว่าหกครับพี่น้องทางใน หมุนไปแล้วครับ โอ้เข้าไปเลยพี่น้อง เจอทางตันนะครับ ครับพี่น้องเมื่อกี้ไปพ้อทางตันครับพี่น้องเมื่อกี้นี่หมุนเข้ามาทางในพี่ ไปโค้งออกมาทางบนครับพี่น้องโค้งไปทางบน
ดึงไว้เบิ่ง
นี่เขาว่าเบิ้งเพิ่น กักด่างไว้ครับทางในพี่พี่น้องเพิ่นกำลังกักด่างไว้
นี่เอา เอาเฮือขึ้น
ถ้าว่าปลาก็เอาตัวใหญ่กว่าหมู่ ว่าจะให้พ่อแอปีได้หมดนะ
แม่นอยู่
ครับเฮา
กัดดีเนี่ย
กำลังเสียวเหาะขึ้นครับพี่น้องเหาะขึ้นใกล้สิเบิดแล้วครับแต่ว่าปลาก็เริ่มบ่อนแน่แล้วล่ะ เอาเหาะขึ้นเบิดซะก่อนครับพี่น้องเฮาจังตึกเนาะครับเนาะ
โอ้ตายตาย
ขั้นกับขั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ยังดอกไปได้พอ เปลี่ยน เอาคุณดึงพอออกจากกัน
มาพี่น้องมาเอาเหือขึ้นซอยนะพี่น้อง
ใหญ่หลาย
เหือไงไร
เอาไปดึงไป ดึงสองคนที่ไหน ไป ฟันฟันฟัน
ครับพี่น้องเอาเหือขึ้นเบิดแล้วครับบัดนี้ก็ ถ้าตึกครับบัดนี้เฮา เอาแหมาตึกครับบัดนี้ ถ้ามันลงมาชมกันครับว่าที่มีปลาบ่นะครับน้องมื้อนี้เอาเหือขึ้นเบิดแล้วครับ
เออ
เอาไหม
มันเถอะมันป่า
ฮึบ โอ้
เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วครับเด้อพี่น้องมาตึกแหหาปลามาครับมื้อนี้ แหรองน้ำครับมันหมานครับมื้อนี้
โอ้ ปลาหลายหลาย
เต็ม
เนี่ย
มาครับมาพี่น้อง
อืม
อยู่เอาแหข่อยมาอยู่
บ่บ่
กินบ้านอยู่เพิ่งโขกไหนคือบ้านไหนเนี่ย แม่นบ่ละพวน
โอ้มันตามบ่
เนาะ
อ่ะ
ไปแล้วล่างอยู่
โดดแล้ว
เอาเต็มเต็ม
ครับมันนะครับพี่น้องตัวแรกแหกมันครับ ถ้าบนคนกระมวดนะครับพี่น้อง
เทศบาลนะ
ครับพี่น้องน้ำเริ่มขุ่นนะครับพี่น้องปลาก็เริ่มขึ้นแน่แล้วล่ะ ทางแหก็มัน งาใหม่ของแหพี่น้องเริ่มมานะครับปลาสี่ห้าตัวครับปลาคอใหญ่ ก็เกือบรุ่นโลนี่ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณห้าโมงกำลังสีแดดครับพี่น้องช่วงนี้แดด ขาดหัวมาเล่น ตึกแหหาปลากันนะครับเด้อมื้อนี้ พี่น้องสิดังไฟปิ้งปลากินข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ ดังไฟปิ้งปลาซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเสียปลาปิ้งครับ กำลังสิดังไฟไฟควน สวมทีพี่น้อง ปลาก็ได้หลายตัวอยู่ครับมื้อนี้ เอาให้น้อง
ไม่ได้ มามานั่งกิน
กี่ปลากี่เดือครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ มักเรียนใหม่ครับ ครับปิ้งปลา กำลังจะสุกครับ หมกหอยเชอรี่ครับจีบหอยเชอรี่แต่ว่าเอาตาหน่อยพี่น้อง ตาหอยเชอรี่ครับนี่ เอาตามันก่อนเป็นกิน กินข้าวปลาครับพี่น้อง มาแต่แซ่บกันนะครับ
บอกแม่มึงเหยียบเลยบอกดิใหม่มึง
ครับพี่น้อง ปิ้งปลาคอใหญ่ครับ ปิ้งปลาโดครับปลาคอใหญ่ลาย คั่วปลา
มามาคั่วปลาอยู่นี่
คั่วปลา ก้อยปลากินเที่ยง
คั่วปลากระโดดเท่านี้ละ
มาเลยพี่น้องมากินข้าวปลากันครับวันนี้ ก้อยปลาแซ่บๆมันจะ
ปล่อยปลาแซ่บ
ปิ้งปลากำลังสุกเหลืองครับพี่น้อง สุกกำลังเหลืองพอดีครับปิ้งปลา ปิ้งปลาคอใหญ่ไหมพี่น้อง ปลาคอใหญ่กำลังสุกครับ ปลาใกล้สุกแล้วครับพี่น้องควนครับโอ้ควนขนาดเลย บางทีพี่น้องโอ้เลี้ยง
อู้ เลี้ยงงามดีครับ
เลี้ยงงามครับ
พี่น้องเอ้ยเลี้ยงงามดีครับ นี่คือเรื่องก่อน
ครับพี่น้องอีพามาเบิ่ง เพิ่นก้อยปลาครับพี่น้อง
น้ำกระติกเพิ่นเด้
เออเอาน้ำลูก
ซอยแล้วเลย
มาล้างอีกเฮ็ดให้มันเบิดเลย
เจ็บบ่เสียมัน
ครับพี่น้องปิ้งปลาสุกพอดีครับอู้เหลืองขาเลยเดี๋ยวเสียมมันก่อนพี่น้อง จักตอน
ก็จะแซ่บจ้ะ
แซ่บๆครับพี่น้อง พี่น้องพาไปก้อยปลาครับก้อยปลากี่เดือนเลยครับพี่น้อง แล้วจะ ไปเบิ่งตอนก้อยครับพี่น้องใส่บดแดงเนี่ย ครับกล้องกับมดแดงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมา ใส่ก้อยอู้ หมูแดงสะลงไปครับ เห็นละ โอ้สะลงไปครับพี่น้องอุ้ยไข่มีบ่น่ะ ไข่ตรงก็เริ่มมีแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องมันขันปลาออกก่อน ขันน้ำออกก่อนมันข้าวครับเพราะว่าขันน้ำสมมันออกมาพี่น้องเนาะ มาแล้วครับเด้อพี่น้องมากินกล้วยปลากินข้าวเที่ยงข้าวปลากันครับมื้อนี้อยู่ทง หน้าก็พี่น้อง
นี่ไหน
อยู่หิมคู่สาคู่เซ่นี่แหละใส่ข้าวคั่วเข้าไปพี่น้อง
นี่นี่ไหนเบิด
บักพริกหอมๆเทลงเลย ผงปรุงรสใส่ครับ
พอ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 
ใส่หลายแซ่บหลาย
ที่เบิด
บักพริกลงอีกพี่น้อง พริกผงครับ
ขัวเดลงหรือบ่
เอาหอมลง
ใช่แล้วเนาะ
เอาหอมใส่ครับ
หอมครับด้วยลงเลย
อืม โคเล่โคเล่ใส่กันบัดนี้ครับพี่น้องเอาสอนมั้ง
ใส่แล้ว
คน
ฮะ
มือคนนะครับ โอ้เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องเด้อเสียมไม่หวานครับพี่น้อง
นี่เด้ก็กินอยู่นี่ กินน้ำกันนี่
เสียมก่อนครับ
พอดีตัวเมฆ
ครับพี่น้องเสียมก้อยปลาก่อน
จาน
ก้อยปลาแซ่บๆพี่น้อง ปลาคอยไงครับ
ห่วยคือว่าแบ่งไป
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับวันนี้แซ่บๆกันครับข้าวปลาง่ายปลานี่แหละพี่น้อง มาเด้อครับเด้อเบิดสุขุทุกคนแล้วครับกินข้าวกันครับ มันอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาหลาย ใส่ได้ขนาดครับปลาดูปลาคอก็มีครับ มันมันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิ้นคนบ้านเฮานะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ